สวัสดีครับ ผมช่างวัชครับ มื้อนี้ก็พ่นไปรอบที่สอง ก็สิเป็นขวาสุดนี่เป็นชิงชันครับ ชื่อกลางมะลิด ซ้ายสุดก็เป็นประดู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งงานใกล้ๆ กันครับ สำหรับงานนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ ก็ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เบอร์ผม 0814011738 เบอร์ช่างวัชครับ ก็งานก็เป็นงาน 2K ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ กันครับ งานชุดนี้เป็นงานลูกค้า ก็สิมีโตซ้ายสุดครับ ที่เป็นประดู่ ว่าสิเฮ็ดไว้ใช้เอง ตัวนั้นเป็นกำซ้าย แต่ว่าพุ้นละ คันผู้ใดสนใจก็บ่ได้ใช้เองคือเก่าครับ มักก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ตัวกลางนี่เป็นของลูกค้าร้อยเอ็ดครับ สำหรับตัวขวามือนี่เป็นลูกค้าบุรีรัมย์ งานก็สิประมาณนี้ครับ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้ครับ เฮ็ดทุกมื้อ เน้นความเนียนครับ